สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เงียบ บ่แม่นเวลา บ่แม่นเวลา เงียบ อย่า ตามหาพระเอกครับ ถ้วยอาหารตูลูนี่วางอยู่หลายมื้อแล้วพี่น้อง ตูลู ตูลู แมว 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 <coughs> ผ่านไป 3 คืนแล้วพี่น้อง 3 คืนผ่านไปครับสำหรับตูหลู ยังบ่เห็นมาครับ บอกว่าอย่าฮ้อง เงียบ เงียบ บ่ทันฮอดเวลา อย่าฮ้องเอิ้น มี FC หลายคนว่า บ่แม่นเพิ่นขึ้นไปอยู่บ้านหลังใหญ่บ่ ก็คือว่าขึ้นบ้านหลังใหญ่ เฮาก็ขึ้นไปเบิ่งล่ะครับ แต่ที่สำคัญก็คือกองเฟืองที่ไปกองไว้ใหม่นั่นนะพี่น้อง กองนั่นก็คือตอนกลางเว็นน่ะ ปู่เพิ่นสิไปนั่งเล่นอยู่พุ้นเด้พี่น้อง ปู่เพิ่นสิไปนั่งเล่นอยู่หั่นครับ ถ้าเกิดว่าน้องไปอยู่หั่น น้องหิวน้องก็มานี่คือเก่าครับ แต่ปัญหาตอนนี้คือว่าน้องบ่ได้อยู่บริเวณใกล้ๆแถวนี้ครับ น้องไปไกลแล้ว น้องไปไกลครับ น้องก็เลยบ่ได้กลับมากินนะ แต่ว่าคิดว่าน้องน่าจะกลับมา สิใช้เวลาจักมื้อครับ เท่านั้นล่ะ เพราะว่าน้องไปติดสัดครับ รอบที่แล้ว 3 มื้อ กลับมาพร้อมบาดแผลครับ รอบนี้ 3 มื้อผ่านไปครับ บ่ฮู้ว่าสิกลับมาจั่งใดนะครับ พร้อมอีหยังนะครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับ มื้อนี้ ทีมงานรถตู้ก็กำลังเดินทางเนาะครับเนาะ จากบ้านนาภูเงิน กันทรลักษ์ครับ มาบ้านเฮาก็บ่เกิน 40 นาทีดอกพี่น้อง แดดออกแล้วครับ สวยเติบแล้ว เอาเบิ่งตามแดดเด้ ก็สิว่าสวยเติบแล้ว แต่เวลาตอนนี้คือ 6 โมงครึ่งครับ นี่ เบิ่งครับบรรยากาศ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ นี่ แสงแดด ทุ่งนามีควายเลี้ยง นี่แหละครับ ธรรมศาสตร์บ้านนาของแท้ครับ โพด เมียลูกพี่โด เมื่อคืนบ่มีลมครับพี่น้อง เมื่อวานบ่มีลมก็เลยบ่ได้หย่อนว่าวครับ หมอก หมอกครับ หญ้าเปียกหมด ลมตอนนี้ไม่มีนะครับ อากาศเย็นพอประมาณครับ อีหล่าบ่ได้เล่นกับตูหลู เล่นแต่กับดุกดิกนะครับ เล่นกับดุกดิกแล้วก็ปั้นควายเลยนะ <laughs> ปั้นควายน้อยเล่นนะครับ ย้อนสมัยเรียนประถมสมัยแต่กี้นะพี่น้อง ให้ไปปั้นดินน้ำมันส่งครูนะครับ เรียนไอ้หัตถกรรมจั่งซี้นะ เรียนหัตถกรรม เรียนการศิลปะพวกนี้ ปั้นดินน้ำมัน ปั้นเป็นรูปหยัง คนส่วนใหญ่ก็สิปั้นเป็นรูปสัตว์แต่ละชนิดนะครับพี่น้อง หลักๆ เลยที่ปั้นง่ายๆ ก็คือปั้นงัวปั้นควายนี่แหละครับ คือไอ้คำโบราณเพิ่นเว้าเพิ่นไว้ว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนั่นแหละครับ <coughs> อีหล่าก็ได้ปั้นควายน้อยมื้อวานนี่ ปั้นควายแคระนะครับ ปั้นควายแคระ นั่งเล่นกับพ่อลุงกับแม่ฮัก นั่งเล่นไปนั่งเล่นมาปั้นควายเล่น นี่ครับ โด้ไปทำอะไรตรงนั้นโด้ ไปตามหาตูหลูบ่โด้ แดดส่องแล้วครับ แดดขึ้นมาส่องหน้าบ้านแล้ว ตอนนี้รับพลังจากพระอาทิตย์ครับ โอ้ ตกใจหมด ฮาโดนี่ ว่าแม่นอีหยัง นี่ครับ เมื่อคืนพ่อไก่ก็ไปดูหมอลำนะครับ ด้นๆ มาเล่นอยู่ใกล้บ้านเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง พ่อไก่ก็คือ เพิ่นเดินทางมา เพิ่นเบิ่งในยูทูบจั่งซี้เนี่ย เพิ่นฮู้ว่าน้องกลับมา เพิ่นก็สิเดินทางมาหานะครับ เดินทางมาเล่นนำนะครับ มาเพิ่นก็มาอยู่ของเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เมาะๆ แมะๆ บ่ได้อิหยังนะครับ มีนั่นมีนี่ติดไม้ติดมือมาตลอดนะพี่น้อง คือเพิ่นหาหยังได้นะครับ รอบล่าสุดนี่เพิ่นก็ได้บักทุเรียนยาง ได้บักทุเรียนยางกับข้าวสารใหม่ แล้วก็แมงดา แมงจีเต่า มาฝากนะครับพี่น้อง นี่ล่ะคือความฮักแพงของพ่อไก่นะครับ ที่มีให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดนะครับ ส่วนครูตั้มที่เอฟซีถามหาก็คือครูตั้มเพิ่นมีงานครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้งานหมอลำหลายนะครับ ครูตั้มบ่ค่อยว่างหรอกครับ ถ้าครูเพิ่นว่างเพิ่นก็แวะมาคือกันครับ ในความฮักความแพงที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ หลายๆ ท่านหลายๆ คน พ่อๆ แม่เอฟซีก็สัมผัสได้ครับ รักแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ ความฮักความแพง หลายๆ คนก็มองต่างมุมก็บ่เป็นหยังครับ แล้วแต่คนสิมอง แล้วแต่ไอ้สมองสิคิดได้ประมาณนั้นนะครับ <laughs> บางทีคอมเมนต์อิหยังมา มันแบบน่าเกลียดหลายก็ขี้คร้านร่ำไรเลยพี่น้อง บางทีก็อยากปักหมุดไว้ให้เอฟซีเพิ่นเห็น ไว้ให้ปักหมุดไว้ให้เอฟซีเพิ่นด่าเล่นอยู่เด้ แต่ว่า โอ้ย มันเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าปัญญาอ่อนนะครับ ก็เลยปล่อยๆ ไป ซ่างตามประสาเพิ่นจั่งซั้นนะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันพฤหัสบดีที่ 14 ครับ มื้อนี้น้องมีการแสดงอยู่ที่ไสพี่น้อง หนองสองห้องนะครับ หนองสองห้อง ขอนแก่นครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ